อองซูลาไซสวัสดีค่ะ วันนี้ไลมีเมนูมาทำให้ดูนะคะ เมนูของไลก็คือตำถั่วฝักยาว ใส่หมูสับ กินคู่กับไข่เจียวร้อนๆค่ะ วัตถุดิบที่ไลต้องเตรียมก็จะมีใบมะกรูด หอมแดง หอมขาว ถั่วฝักยาวที่แก่แล้วนะคะ หมูบด ลายล้างน้ำแล้วนะคะ พริกขั่ว ขั้นตอนแรกไลก็จะทำการเด็ดถั่วฝักยาวออกเป็นท่อนๆแบบนี้ค่ะ เอา เอ่อขนข้างๆมันออกนะคะ แล้วลายก็จะได้ประมาณนี้ เสร็จแล้วลายก็จะเอาไปล้างน้ำกับเกลือค่ะ จริงๆถั่วของลายเป็นถั่วบ้านไม่มีสารพิษนะคะ มีแมลงด้วย ลายก็จะล้างน้ำสักน้ำสองน้ำก็พอค่ะ และลายก็จะเอาไปต้มในน้ำร้อนนะคะ ต้มให้เขาสุกเดือดแบบนี้ค่ะ สีของถั่วจะซีดลง แล้วเราก็ลองกินดูว่า เออมันนิ่มแล้วสุกแล้วค่ะ และลายก็มาปอกหอมขาว ปอกหอมแดง เพื่อที่เราจะเตรียมเอาไว้ทำพริกแกงนะคะ ใบมะกรูดของลายลายจะเด็ดประมาณ ห้าหก ใบค่ะ แล้วลายก็จะเอาไปล้างน้ำเปล่าให้สะอาดนะคะ ล้างทีละใบค่ะ จากนั้นนะคะลายก็จะเทน้ำทิ้งค่ะ เสร็จแล้วลายก็จะเอาหอมแดงหอมขาวมาซอยค่ะ มาตัดเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็เด็ดใบมะกรูดออกเป็นแผ่นๆเล็กๆแบบนี้นะคะ เอาก้านในออก เสร็จแล้วลายก็จะเอาทุกอย่างที่ลายเตรียมไว้ตามลงไปทีเดียวค่ะ เพราะว่ามันจะได้เร็วๆค่ะ ลายหิวข้าวแล้ว เครื่องปรุงที่ลายใช้ก็จะใส่กะปิลงไปค่ะ กะปิเรือใบประมาณปลายช้อนนะคะ เสร็จแล้วลายก็จะใส่เกลือลงไปสองช้อนชาพูนๆค่ะ รสดีประมาณหนึ่งช้อน ชูรสหนึ่งช้อนค่ะ ขมิ้นประมาณฝาเล็กๆหนึ่งฝาค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็จะตำทุกอย่างรวมกันให้แตกให้ละเอียดที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ เพราะว่าครกของลายกับสากของลายมันใช้งานนานแล้วค่ะ สากเริ่มเป็น เขาเรียกว่าไม่สม่ำเสมอค่ะ ทำให้ตำไม่ละเอียดนะคะ แล้วก็ลายก็จะเอาถั่วที่ กรองน้ำให้น้ำมันไหลลงไปจนแห้งแล้วนะคะ ก็เอามาซอยเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เพื่อที่จะได้ตำแล้วมันจะได้แตกละเอียดค่ะ เสร็จแล้วลายก็จะตำค่ะ ตำพยายามตำให้เขา เอ่อเนียนที่สุดได้แค่นี้แหละค่ะ ถ้าใครที่มีครกหินก็ตำ เอ่อออกมาได้สวยก็จะดีค่ะ อันนี้ลายก็จะทำไข่เจียวค่ะ ลายก็จะทำกัน ปอกไข่ตอกไข่ลงไปในถ้วยนะคะ ใช้ไข่แค่หนึ่งฟองค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลาแล้วก็กลิ่นหอมของพริกไทย แล้วก็ตีไข่เป็นไข่เจียวค่ะ เสร็จแล้วลายก็จะเอาไปเจียว ลายลืมคิดไปว่าลายเจียวไข่แค่หนึ่งฟอง แต่ว่าลายใช้น้ำมันเยอะมากค่ะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ไรจะเอาน้ำมันที่เหลือไปทำไปคั่ว เอา ตำถั่วของไรไปคั่วค่ะ น้ำมันร้อนมากๆเลยนะคะ และไรก็จะใส่ทุกอย่างที่ไรตำไว้ค่ะ ลงไปทีเดียวเลยค่ะ จริงๆสามารถคั่วพริกแกงก่อนได้นะคะ แล้วไรก็จะใส่หมูบดลงไปคั่วด้วยกันทีเดียวเลยค่ะ คั่วแป๊บนึงนะคะ ให้หมูสุกนิดนึง แล้วก็ใส่น้ำเปล่า น้ำเปล่าแนะนำให้ใส่เยอะๆหน่อยนะคะ คั่วให้เขาแห้ง ถั่วแล้วก็หมูของเราก็จะสุกพอดีค่ะ อันนี้ของเราเริ่มแห้งแล้วนะคะ เราก็จะมาชิมรสชาติค่ะว่ารสชาติถูกใจอะไรหรือเปล่า ถ้าเพื่อนๆชิมแล้วรสชาติของ เอ่อจืดไปก็ให้ใส่น้ำปลาเพิ่มนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลาเพิ่มแล้วก็แอบใส่ชูรสเพิ่มนิดหน่อยค่ะ แล้วมันก็จะอร่อยค่ะ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะคะ ตำถั่วของไรใส่หมูสับ แล้วก็กินคู่กับไข่เจียวร้อนๆ กินคู่กับผักค่ะ รสชาติของมันนะคะ ถั่วของไรเป็นถั่วที่แก่แล้ว ข้างในเม็ดถั่วจะมันค่ะ พอเอามาตำเนี่ยรสชาติจะมันๆ ถั่วก็จะกรอบๆ แล้วก็จะเค็มๆ หวานของถั่วนิดหน่อย สรุปก็คือเผ็ดอร่อยกลมกล่อมค่ะ สามารถทำเป็นกับข้าว สามารถกินได้เป็น มื้อหลักจานใหญ่ๆนะคะ แต่แนะนำให้กินคู่กับผักแล้วก็ไข่เจียวค่ะ จะทำให้ตำถั่วของเราอร่อยขึ้นค่ะ ไรกินแล้วไรรู้สึกว่าไรชอบมากค่ะ ถึงแม้ว่าถั่วของไรจะตำไม่ค่อยละเอียด แต่รสชาติคือโอเคค่ะ ไรสามารถกินข้าวหมดจานได้ด้วยเมนูตำถั่วใส่หมูสับแล้วก็ไข่เจียวหนึ่งฟอง เป็นรสชาติแล้วก็มื้ออาหารที่ไรภาคภูมิใจในตัวเองไรคิดว่าอร่อยค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ บ๊ายบาย